รู้ไหม The People Award ครั้งที่ สี่ ไม่ได้มีแค่รางวัลที่ชวนทุกคนมาโหวตกันอย่างเดียว แต่มีถึง สี่ รางวัลที่อยากบอกว่าทุกคนก็สามารถลุกขึ้นเป็นผู้นำที่สร้างการเปลี่ยนแปลงบนแนวทางของตัวเองได้ หนึ่ง People of the Year รางวัลที่มอบให้ สิบ บุคคลแห่งปีจาก หนึ่งร้อย รายชื่อ ที่มีบทบาทโดดเด่นในการขับเคลื่อนสังคมตลอดปีที่ผ่านมา โดยคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ สอง Corporate of the Year รางวัลที่มอบให้ภาคธุรกิจที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน มีแนวคิดที่ยั่งยืน และสร้างผลกระทบต่อสังคม สาม Campaign of the Year รางวัลสำหรับไอเดียหรือแคมเปญที่กล้าคิดนอกกรอบ และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจริงในสังคม และ สี่ Popular of the Year รางวัลจากแรงใจของทุกคน ผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว จะเป็นผู้ได้รับรางวัล และทุกคนสามารถโหวตได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ แปด มีนาคม แล้วอีกเรื่องที่อยากบอกก็คือ รางวัล Popular of the Year กับ People of the Year ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะ Popular of the Year คือรางวัลที่ทุกคนร่วมกันโหวต โดยผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจะเป็นผู้ได้รับรางวัล แต่ The People of the Year เป็นรางวัลที่คณะกรรมการจะคัดเลือกเพื่อยกย่อง สิบ บุคคลผู้นำที่ลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลง แล้วมารอรุ้นผลรางวัลทั้งหมดพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ